นี่เราเดินมาคืนนี้ถือว่าโชคดีนะนี่ เรามาพบสมเสร็จ แล้วถึงมันกุนปื้อๆ เลย แต่ไม่ต้องได้ มันมากิน
เอามันขาวอยู่นะ
แต่ตัวมันขาว
ไม่ได้งวง
นี่งวงอยู่ตาหน้านี่ อันมูกอันนั้น มูกอันงวง เหมือนช้างอะไรอยู่ อ๋อ อาจารย์เป็นบุญตาปรือ
มันไม่แล่นเลย
ไม่แล่นเลยนี่ มัน นี่เราเยือ เหมือนเยื่อมตึงนี่แหละนะ ไอ้ยา โชคดี เพิ่งเห็นตัวเป็นๆ มานี่นะ โชคดีครันเรา มา เข้ามาแก่ๆ นี่มา
ไว้อยู่เราในนึกขึ้น
ถึงผมเห็น ผมเห็นห้วยห้วยห้วยมันไปแล้ว แล้วเบอร์สมเสร็จอัน นี่เราถือเป็นบุญตานะ นะด้วยนะ นี่ถ้าเข้าไปแก่เลยมันวิ่งมา
ไม่แล่น ไม่แล่นเลย
เละแปลก นี่ถึงปลายมูกแล้ว ไอ้ยะ ต้องได้ไหมเนี่ย อย่าต้องไว้นะ ไม่ตกใจเด้อ นี่แหละมูกมันก็ว่าเป็นงวงเหมือนช้างอะเนี่ย
100 โลได้
เหลือเลยนี่ พวก 150 โลได้ ถือเป็นบุญตาอย่างแรงเรา แต่เห็นสมเสร็จ ตอนหน้าสีดำ ตอนหลังสีขาว เหมือนควายนะโยนะ แต่มูกมันช้าง เดี๋ยวแต่มันกุนแบบนี้อะนี่
กลางคืนกันนะ กลางวันแล่น
แล้วโยแหน่งนี่เลยแต่มันมากินยอดไม้ กินให้เต็มที่นะ เราไม่ใจดูตาม ไปนะด้วยเรา นี่แหละเต็มๆ ว่าตาเล่มันตานี่ ตามันตาบอดอยู่เนอะ น้ำตาเปลืออยู่ น้ำตาเปลืออยู่ อันแหละตีนมัน นี่ตำรวจแหละหมดนะ ตีนมันควายนะ ไปแล้ว ไปแล้ว อย่าได้พบใครแล้วอัน เมีย ไม่เห็นใคร ไปนู้น ไปแล้ว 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 ไปตาใหญ่เดี๋ยวใครพบแล้ว